นะครับเดี๋ยวรอน้าต่อมานะครับ รูนี้นะครับ รูริมน้ำนะครับ เดี๋ยวรอน้าต่อแป๊บนึง น้าต่อยังอยู่ที่ไกลอยู่นะครับ นู่นผมเดินมาหารูให้นะครับ น้าต่ออยู่ด้านนู้นนะครับ เอานะครับน้าต่อ เดี๋ยวรอน้าต่อมาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ รูนี้เลย เดี๋ยวรอกันดูกันนะครับเป็นยังไง นี่ก็อีกรูหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันสองรูนะครับ ดูว่ารูไหนจะโดน น้าต่อมาแล้วครับ ว่าจังไดครับพี่
เฮ้ยกระชังหลังรถ
เดี๋ยวลองมาหยอดรูนี้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมหยอดให้น้าต่อก็ได้นะเอารูนี้ก่อนนะ โอกาสรูนี้ มันน่าจะมีตัว กลิ่นมันจะเป็นเหม็นหน่อย เดี๋ยวดูกันนะครับ เป็นยังไง ตอนนี้โดนแล้วนะครับ เหยื่อของเราเป็นปลาหมึกนะครับนี่เรามัดกับคันเบสนะครับ
ปลาหมึก ตกไปไหนละที่ยองหัวเสาน่ะ
นี่นี่นี่ ครับน้าต่อนะครับสงสัยหรือยังครับ เช็คสายครับเช็คสายตึงๆวัดเลย <laughs> เอาคันเบ็ดเยอะสิครับคันเบ็ดเยอะสิครับ
นี่ฮักอะลอง เออปล่อยแล้ว
สวกะ เอาไหมเอาไหมอยู่อยู่เหรออันน่ะได้แล้วได้แล้วเยอะแล้วเยอะแล้วเอ้ยไม่บอลไปไกลบอลไปไกล บอลไปไกลบอลไปไกล ได้แล้วครับ ในคันเบ็ดนะครับคันเบ็ด ประยุกต์เอานะครับประยุกต์เอานะครับโอเคครับ มันจะพุดมันหวานไปก็ระวังไปไกลหักไปเลยไปไปไปขึ้นไปบน ได้แล้วครับหนึ่งตัวเดี๋ยวไปดูกัน
หัวหน้าส่งเมินแล้ว
ลื่นเหรอ ลื่นเบยมาแล้ว
จะเหลียไหม
ตัดเลยใส่ขอไหมเอาขอมาสามคอก่อน ดูไซส์ครับเทียบขนาดแขนนะครับน้าต่อ ขอเทียบขนาดแขนนะครับระวังไปไกลเลยเปิดหน้าหลอกเลย ดูเทียบขนาดแขนนะครับ ดิ้นมายุดเลยเฮ้ย สีท่าว่าโอใจได้อาหารเหยื่อนี้ ปลาหมึกนะครับโอเคครับผม จากเหยื่อปลาหมึกนะครับปลาหมึกเน่าอยู่ในตู้เย็นนะครับ ใครมีลองได้ นี่น่าจะเป็นผลงาน ของโปรกล้วยนะครับ ป๊าด สามตัวนะครับไซโลนะครับ โอ้โห โดนนะครับโดนใกล้ๆเลยครับ โดนนะครับ โดนแล้วนะครับ เอาเลยเอาเลย โบกล้วยโดนแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ
นะจ๊ะอย่ากลัวกันนะ มีแพนด้า
ก็เยี่ยนะครับ
อ่าทีมงานครับอ่า โอ้ขนาดนี้ อ่ามี
ยืนมันกายยืนเออยืนยืนคู่กับ
เอาแล้วเหมือนกันนะ
เมี่ยงไอ้เก่งนะบ่าย
มันอ่ะ
โอ้อาจารย์ลงมา
เนี่ย